อ้ายไปเยี่ยมฟาร์มนั่นฟาร์มนี่เขาก็เว้าเรื่องได้เท่านั้นได้เท่านี้ อ้ายก็สิต้องถามน้องคือกันว่า รายได้ ต่อมื้อต่อเดือนของน้องเป็นจั่งใดครับ
พูดถึงรายได้ตอนนี้นะครับผมมันก็ เอาตรงๆนะครับ เอาเป็นในนามมื้อ ละ 2,000 ถึง 3,000 บาทบ่ขาดครับสำหรับผม
มื้อละ 2,000 ถึง 3,000 เนาะครับ
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเนาะ
แม่นครับลางมื้อได้หลายกว่านั้น
เดือนหนึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม
แต่เราก็มาทบยอดใส่มื้อที่มันได้น้อยกว่านั้น แล้วก็อยู่ประมาณนี้
เป็นอาชีพเสริม
สวัสดีครับพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ เกษตรวันหยุดภานุ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมฟาร์มหอยเชอรี่สีทองน้องฮักนะครับพิกัด บ้านกวงงอยตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ น้องวิทย์ครับ เป็นจั่งใดมาจั่งใดน้อครับคือได้มาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
จุดกำเนิดของการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองของผมนะครับ ก็ ผลัดเปลี่ยนมาจากการเลี้ยงหอยเชอรี่ดำหรือการรับซื้อหอยเชอรี่สีดำ ตามธรรมชาติ ต่อจากช่วงนั้นนะครับก็ ในช่วงที่รับซื้อหอยเชอรี่สีดำนี่มันจะมีหอยเชอรี่สีทอง ปะปนมานะครับผมแต่ตอนนั้นผมก็ยังบ่ทันได้ เอาหาถึงประเด็นโซเชียลอย่างเช่น Facebook Google YouTube ที่เขามีกระแสในด้านหอยเชอรี่สีทอง ตามที่เห็นนะครับผมก็เก็บสะสมไว้หมู่ที่เป็นเนื้อสีทอง แล้วก็ พอได้สะสมไว้ได้ประมาณจำนวนหนึ่งนะครับผมก็ พอดีก็มาเห็นในคลิปต่างๆก็ แรกๆก็เห็นในคลิปของอาจารย์ภานุศรีไตรเรืองนะครับผมแล้วก็ ศึกษาในคลิปต่างๆทั้งที่ต้นทุ่งกุลานำ ก็ เริ่มศึกษามาก็ เป็นการเปิดตลาดครั้งแรกขายในครั้งแรกช่วงนั้นก็ มีหอยอยู่ประมาณ30ตัวครับผมขายออกประมาณ5-6ตัวนะครับได้เงิน200บาทชีวิตเปลี่ยนนะครับผมก็
ครับ
แปรผันจาก เงิน250เปลี่ยนจากเชอรี่ดำมาเป็นเชอรี่สีทอง
อื
ครับผม
ม
ก็คือเริ่มต้นจุดกำเนิดจากเชอรี่สีทองขึ้นมาครับผม
น้องวิทย์ครับ พอดีพี่อยากรู้เป็นความรู้เนาะว่าน้องวิทย์เริ่มต้นจากการเลี้ยงหอยแบบใดครับ
เริ่มต้น คำว่าเลี้ยงหอยนี่ มันเริ่มต้นหลังจาก ที่ผมได้ปล่อยหอยที่เก็บสะสมจากหอยธรรมชาติ ขายออกไปได้250บาทผมก็หยุดการขายในก่อนสักพักหนึ่งแล้วผมก็มาเริ่มศึกษาการเลี้ยง นะครับผม
น้องวิทย์เริ่มต้นการเลี้ยงหอยนี่เริ่มต้นจาก ไข่หอยหรือว่าเริ่มต้นจากการเลี้ยงโตเลยครับ
สำหรับตัวผมนะครับการเริ่มต้น ผมเริ่มจากตัวครับตัวที่มันมาจากธรรมชาติที่ผมคัดแยกออกแล้วมันมาไข่ แล้วผมก็จั่งเอาไข่ออกมาฟัก
หมายถึงว่าเราเก็บไข่จากโต ที่เราเพาะเลี้ยงแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นครับ
แล้วก็เอาไข่มาอนุบาลอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่นครับก็คือ
การอนุบาลไข่นี่อนุบาลยากบ่ครับการเลี้ยง
การอนุบาลไข่นี่
เริ่มแรก
ที่แรกผมอนุบาลใส่กะละมังครับ
ครับ
แต่ มันสิดึงดูดเวลาให้เราเสียเวลาหลายกว่าหนึ่งคือเราต้องคุมน้ำ เพื่อประคองบ่ให้น้ำเน่าเสียคือมันใช้เวลา ของเราเพิ่มขึ้นอีกผมก็เลยเปลี่ยนมาการเพาะใส่กระชังคือเราบ่ต้องไปกังวลกับเขาคือรอเบิ่งเขาให้ใหญ่ก็พอคือเราเพาะลง เราก็เอาแต่พืชน้ำทิ้งไว้เดี๋ยวเขาหากินของเขาเองครับผม
หมายถึงว่าเพาะใส่กระชังแม่นบ่ครับแล้วอาหารล่ะครับน้องวิทย์ให้อาหารอิหยังจากหอยเชอรี่ตั้งแต่ ออกจากไข่มานี่ ถึง15มื้อนี่ครับน้องวิทย์ให้อาหารอิหยัง
หลังจาก15มื้อนี่ผมจะเริ่มให้หัวอาหารผมจะให้หัวอาหารเสริมเป็นอาหารปลานิล กลางนะครับผมจะหยอดหม้องละนิดหม้องละหน่อยเพื่อให้เขาปรับสภาพคู่กับหัวอาหารไปก่อนก็อาทิตย์หนึ่งก็จะอยู่ประมาณจัก2-3ครั้งนะครับผมก็บ่ต้องให้หลายในช่วงระยะแรกๆ
แล้ว ครับผมแล้วมีพืชน้ำบ่มีพืชน้ำเสริม
พืชน้ำก็มีครับผมให้มีพืชน้ำนำประมาณจัก 60-70% ของพื้นที่เรานะครับผม
อ๋อ หลังจากนั้นแล้วอายุเท่าใดครับเราจั่งสิสามารถจับขึ้นไปเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนุ่มสาวได้ครับ
หอยประมาณ80มื้อฮอร์โมนเขาจะเริ่มมีการกระตุ้นผสมพันธุ์ครับผมก็อยู่ในระยะที่ว่า
อืม
จะเข้า3เดือน จะเป็นหนุ่มสาว
ครับ
ครับผมประมาณ2เดือนกว่าๆครับผม
หมายถึงว่า2เดือนกว่าๆถึง3เดือนนี่ก็สามารถขึ้นไข่ได้แล้วแม่นบ่ครับ
สามารถขึ้นไข่ได้แล้วครับแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นหอยหนุ่มสาวที่ว่าไข่ยังบ่ทันได้ใหญ่
อืม สิถามเรื่องการเพาะเลี้ยงในบ่อแล้วกันครับเพราะว่าได้ยินว่าน้องล็อกนี่เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงหอยเชอรี่นี่เลี้ยงทั้งบ่อกระชังน้ำ แล้วก็บ่อปูนแล้วก็ บ่อผ้าใบกระชังบกนะครับ สามบ่อนี่ครับมีความแตกต่างกันจั่งใดครับ
3บ่อนี่ คือเอาเว้าง่ายๆคือถ้าเป็นบ่อปูนถ้าเป็นระบบน้ำล้นมันก็เป็นตะไคร่น้ำคือเก่าครับระบบใดก็เป็นตะไคร่น้ำแต่เพียงแค่ว่า มันเป็นบ่อพักฟื้นคือจั่งทางฟาร์มจั่งซี้ครับ ผมจะเน้นเป็นหอยกระสังคือมันสิตอบโจทย์ในทุกๆแง่มุม หอยใหญ่เร็วหอยสะอาด หอยดากบ่เป็นแผลบ่ผุบ่ก่อนต่างๆนะครับผมหอยความงามของเขาจะตอบโจทย์ในเรื่องหอยกระสังครับ
อืม
แต่ถ้าทางฟาร์มหอยเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วสิย้ายขึ้นบ่อปูนครับผมเพื่อรอการตลาด
การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนี่ มีปัญหาในการเพาะเลี้ยงบ่ครับ เช่นว่าปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ปัญหาเรื่องอากาศครับ
ปัญหาเรื่องน้ำส่วนมากบ่อกระชังสิบ่มีครับผม คือปัญหาเรื่องน้ำสิเป็นในช่วงก่อนที่เข้าหน้าฝนประมาณปลายเดือนพฤษภา ครับผม ตัวนี้คือจะเกิดปัญหาระหว่างบ่อปูน ถ้าเลี้ยงเป็นระบบปิดบ่แม่นระบบน้ำวนหรือน้ำล้นจั่งซี้ คือหอย 50% ครับ เกิดอาการน็อกอากาศ
เมื่อน้องวิทย์เว้าถึงระบบน้ำ อ้ายก็อยากรู้ว่าระบบน้ำของน้องวิทย์นี่ ใช้ระบบน้ำแบบใดครับ
ทางฟาร์มจะใช้เป็นพลังงานทดแทนครับผม เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับผม เป็น ระบบ สร้างออกซิเจน คืออย่างเช่นในตัวสระ ก็มันบ่ได้ตอบโจทย์เฉพาะเรื่องหอยอย่างเดียวครับผม เพราะว่าในสระ มันก็มีทั้งกบทั้งกุ้ง ทั้งหอยขมนะครับผม ก็สร้างออกซิเจนให้เขาไปในตัวนะครับ
หมายถึงว่าสัตว์น้ำที่อยู่ใต้กระชังแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อ ก็คือเป็นการเติมออกซิเจนไปในตัวแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม คือสร้างความสบายตัวให้เขา
เป็น ครับผม เอาบัดนี้ หลายคนก็สิอยากรู้คำถามนี้ เป็นคำถามที่ว่า เลี้ยงแล้วสิเอาไปขายไสครับ
เลี้ยงแล้วไปขายไส ก็เว้าง่ายง่ายคือตอนนี้ทางฟาร์มก็หอยใหญ่บ่ทันครับ แต่ก็คือหอยใหญ่บ่ทัน
หอยใหญ่บ่ทัน
คือที่ว่า support อยู่ตอนนี้คือมันตอบโจทย์ตั้งแต่ ทางเราเปิดให้ คนในชุมชน นะครับผม
เอาง่ายๆว่าเลี้ยงให้ใหญ่ก่อน
เลี้ยงให้ใหญ่ก่อนครับ อย่าฟ้าวไปมองการตลาด ให้เบิ่งตัวเจ้าของเป็นหลัก อย่าไปเบิ่งผู้อื่น ถ้าเบิ่งตัวเจ้าของมันสิมีกำลังใจ คืออย่างเช่นเทคนิคของผมก่อนที่ผมจะมาขาย ได้จนเท่าทุกมื้อนี้คือ ผมเบิ่งตัวเจ้าของเป็นหลัก บ่ต้องไปแข่งกับผู้อื่นครับ แข่งกับตัวเจ้าของ ถ้าตัวเจ้าของชนะตัวเจ้าของมื้อใด มื้อนั้น จะมองเห็นตัวเจ้าของแบบบ่คาดคิดครับผม
อ้ายไปเยี่ยมฟาร์มนั้นฟาร์มนี้เขาก็เว้าเรื่องได้เท่านั้นได้เท่านี้ อ้ายก็สิต้องถามน้องคือกันว่า รายได้ ต่อมื้อต่อเดือนของน้องเป็นจั่งใดครับ
พูดถึงรายได้ตอนนี้นะครับผม มันก็ เอาตรงๆเนาะครับ เอาเป็นในนามมื้อ มื้อละ 2,000 ถึง 3,000 บาทบ่ขาดครับสำหรับผม
มื้อละ2,000ถึง3,000เนาะครับ
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเนาะ
แม่นครับลางมื้
เดือนหนึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม
อได้หลายกว่านั้น แต่เราก็มาทบยอดใส่มื้อที่มันได้น้อยกว่านั้น แล้วก็อยู่ประมาณนี้
เป็นอาชีพเสริม ในช่วงโควิดเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งบ่ว่าเราสิเป็นข้าราชการ หรือว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าอิหยังต่างๆที่ต้องการหารายได้เสริมก็สามารถเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองได้คือกันเนาะครับเนาะ
ได้คือกันครับผม
ครับมื้อนี้ก็ ต้องขอขอบคุณน้องวิทย์นะครับที่ให้โอกาส
ครับผม
ได้ให้อ้ายชายได้เข้ามาเยี่ยมมายามในฟาร์มเบิ่งครับผมมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ